หนึ่งสองสาม action
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาถ่ายรูป เตรียมติดใบปอพ
รอถ่ายรูป
แฮ่
ฉีดสเปรย์อลังนะคะดูผมนางค่ะ
ดู นี่ค่ะดูนะคะ โอ้โห ทั้งปากกีทั้งอะไรนะคะ และดูแล้วดูผมนางเป้นะคะ อือหื
ไม่ได้ฉีดสเปรย์ค่ะธรรมชาติค่ะ
อ ดูนะคะดูนะคะ
ธรรมชาติ
อือหือ ดูหน้านาง ไหนตาสดไหมลองดูตาสิตาสดไหม
ตาโสด
อุ้ยตาสด ไหนไหนลองดูดิ
หน้าสดค่ะ
เน ย
หาหมุนหมุนหาแกสีส้มปุ๊บแล้ว
อุ้ยตา
บุ้ย
หมุนข้างหน้าสองครั้งปั๊บปั๊บ
สวยไหม
แล้วหมุนอีกใช่ไหมครับพี่ปั๊บ
เอาได้ทำทำให้มันเป็นแค่สีเดียว
เอาไหนไหนไหนเอา เอาเก๊กหน่อยเพื่อนเพื่อนๆเก๊ก
ปั๊บ
ได้ทำให้มันเป็นแค่สีเดียว
หน่อย
ปั๊บไอใช่ไหมว่า
อุ้ย
เอาหัว
ก็โดยภาพรวมแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครสวยสู้เลน่าได้เลยอ่ะนะคะ ไม่มีคนเป๊ะเลยค่ะ
พี่โกงอ่ะ
ข้างหลังได้หน่อยข้างหลังว่า
โอ้ยไม่เป๊ะค่ะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเป๊ะไม่สู้เลน่าสักคนนะคะ
เทียบเงาเลย
เทียบสันดัง
เทียบสีหน้าเทียบสีหน้า
เทียบสีผิว
โอ้ยไทย โอ้ยมันก็เท่าเทียมกัน
ข้างหลัง เฮ้ย
ข้างหลัง อุ้ยน่ารัก ข้างหลังค่ะทำอะไรกันอยู่เอ่ย
แต่เอาหนิไม่
ช่วยค่ะ